สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนเข้าเซิร์ฟ อะไรวะ สอนเข้าเซิร์ฟนี่ นี่ อันบนสุดเลย นะครับก็แค่ ทำ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บ <laughs> ลื่นไปหน่อย เอา ชื่อนี่อะไรแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กด add เข้าไป เพราะว่าผมมีเซิร์ฟแล้วนะครับ โอเค อ้าว กูเข้าเซิร์ฟอะไรเนี่ย นี่นะครับ ก็มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่อันบนสุดเลย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ บายนะครับ